ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและเป็นไม่เกยโอ้ยเย่นะครับก็ในเกม GTA กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่เซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทวันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยนะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับนี่เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้พี่ก็เคยโปรโมทไปแล้วนะครับก็เซิร์ฟนี้นะฮะตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับก็อัปเดตนะครับระบบมากมายนะครับเข้ามานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเซิร์ฟละกันนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้าเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับอ่าฟรี whitelist นะครับโอเคแล้วก็ส่วนการเข้าเซิร์ฟนะครับก็ทำการกด connect ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้นะครับตอนนี้เราก็เข้าไปในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับแฟชั่นก็ถือว่าเยอะจัดเต็มเลยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะครับก็ทำการกด เอฟ หนึ่ง เลยนะครับ เอฟ หนึ่ง ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับส่วนพวกทวิตเตอร์นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยนะครับนี่เราก็ทำการอ่ะโพสถ่ายรูปลงนะครับนี่มาหนึ่งสองสามแชะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่แล้วก็ทำการโพสต์ลงทวิตไปเลย นี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม เอฟ สอง นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านะครับนี่ ยู ไอ กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องด้วยนะครับประมาณหกช่องด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับนี่อันแรกก็จะเป็นท่าเต้นนะครับมีท่าเต้น TikTok ด้วยนะครับนี่เลยแล้วก็จะเป็นท่าเต้นอื่นๆนะครับที่แบบว่าเป็นท่าทางมาใหม่นั่นเองนะครับมีหลายท่าเลยคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าตอนตอนที่เราเปิดตัวเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นสวัสดีนะครับแล้วก็จะมีหลายท่าเหมือนกันนะครับพวกโพสท่าถ่ายรูปก็ได้นะครับนี่เป็นไงโอ้โหนั่งแบบแอคโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ไม่มีลายกด เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบินแล้วก็ต่อมากดเอ่อ เอฟ เก้า นะครับ เอฟ เก้า นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับแต่ว่าไม่มีผู้เล่นอยู่ใกล้นะครับก็เลยไม่สามารถกดได้นะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ ไม่มีลายกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับก็เป็นการปรับวงไมค์นะครับหรือว่าปรับระยะไมค์นั่นเองนะครับนี่เลยกด เอฟ สิบเอ็ด โอเคครับแล้วก็ทำการกด delete อ่า นี่ ยู ไอ หรือว่า scoreboard นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็โชว์ ไอ ดี นะครับ ชื่อว่างงานนะครับ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ปุ่ม M นะครับ ก็เป็นอ่าเมนูวงล้อนะครับ ถอดเสื้อผ้า นี่ อันนี้ก็ถอดกางเกงนะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่เอาเหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่โป๊นี่ แล้วก็สำหรับของเริ่มต้นนะครับ ที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับ ของเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ ในตัวประมาณ ห้าพัน แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ ห้าพัน นะครับ แล้วก็จะมีบัตรประชาชน อ่า แล้วก็จะมีกาชาผู้เล่นใหม่นะครับ แจกฟรีมาให้ ห้ากล่องเลยนะครับ นี่เราก็ทำการกดใช้ดูปุ๊บ อ่า แล้วก็เป็นการ อ่า สุ่มนะครับ เนี่ย ของในกล่องเขาก็จะมีบอก มีโชว์บอกอยู่นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่ แล้วก็ทำการกดยืนยัน อ่า ได้เป็นอะไรมา ได้เป็นแท่งอะไรมาสักอย่างนะครับ ก็กดรับของมาเลยนะครับ โอเค เราได้เป็นแท่งเหล็กมานะครับ อ่ะ ก็จะทำการเปิดอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ได้เป็นน้ำแตงโมมาเหรอ อ๋อ นี่ไงนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรทำงานนะครับ แจกฟรีมาให้หนึ่งใบนะครับ กดใช้ได้ไหมอ๋อ กดใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรแต่งตัวใหม่นะครับ หรือว่าบัตร reskin อันนี้ก็จะเป็นปิ่นโตนะครับ ก็สามารถกินได้นะครับ นี่ อร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็จะมียาแก้เครียดด้วยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้นะครับ มีระบบหลอดความเครียดด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเครียดนะครับ แล้วก็กินยาแก้เครียดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาชานะครับ รถเริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็จะมีโทรศัพท์นะครับฟรีมาให้หนึ่งเครื่องเลยนะครับ ส่วนกาชารถเริ่มต้นนะครับ นี่เราก็ทำการกดใช้นะครับ อ่า แล้วก็ทำการสุ่มกันคุณผู้ชม ปุ๊บ นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกดรับของเลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ มีระบบนะครับ รับเหรียญอ่าออนไลน์ด้วยนะครับ เหรียญออนไลน์นี้นะครับ ได้จากไหนนะครับ ก็ได้จากการที่คุณผู้ชมนะครับ เล่นเซิร์ฟนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเด้งเข้าตัวทันทีนะครับ แล้วก็เหรียญออนไลน์นะครับ สามารถไปแลกเป็นแฟชั่นได้ด้วยนั่นเองนะครับ เอาไปตีเป็นแฟชั่นได้นะครับ ก็เก็บสะสมเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็ทำการเอ่อเปิดแผนที่กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ว้าว นี่เป็นไงนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษอ่าแลนสีเขียวนะครับ มีกระดาษแลนแดงนะครับ กระดาษอ่าแลนฟ้านะครับ แลนชมพูนะครับ แลนสีเหลืองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ กระจายทั่วเซิร์ฟนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดอะไรเนี่ย เอ่อ อันนี้มีโต๊ะ craft อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำการไปสำรวจกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเบิกรถนะฮะ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเตาปรุงอาหารนะครับ เราสามารถ craft อาหารได้ด้วยเนี่ย เฮ้ย นี่เราสามารถ craft ปิ่นโตได้ด้วยนะครับ ก็ส่วนประกอบก็ตามด้านขวาเลยนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบบ้านแก๊งด้วยนะครับแล้วก็มีระบบบ้านส่วนตัวด้วยนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็คือน่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับโอเคตอนนี้เราก็ทำการกดซื้อของกันดีกว่าปุ๊บนี่นี่ก็เป็น shop นะครับก็เป็นขายของทั่วไปนั่นแหละนะครับก็เหมือนกันทุกเซิร์ฟเลยนะครับอันนี้ก็จะมีวอสื่อสารลำโพงนะครับอุปกรณ์ซ่อมไฟผ้าเช็ดรถนะครับเครื่องดื่มชูอ่าเครื่องดื่มชูกำลังนะครับมีอาหารสัตว์ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนั่นเองนะครับก็เลี้ยงอ่าไก่นะครับแล้วก็หมูนี่แล้วก็ทำการซื้อมาไว้เลยนะครับอย่างละหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีใบโอนรถโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีบัตรแต่งตัวใหม่นะครับอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับขนมปังน้ำเปล่านะครับก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีตลาดโลกอยู่ด้วยนะครับนี่เราก็สามารถนำของนะครับถูกกฎหมายแล้วก็ของผิดกฎหมายนะครับมาขายได้เหมือนกันนะครับเนี่ยก็มีคนเอากัญชานะครับมาขายด้วยนะครับนี่เลย โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโต๊ะ craft นะครับเมนู item อ๋อนี่ไงนะครับ craft แฟชั่นนะครับนี่ โอเคตามนี้เลยคุณผู้ชมอ่านี่นี่นี่ โอเคครับแล้วก็จุดต่อมานะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจจุดอื่นกันต่อดีกว่า แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft นะครับกาชาหรือว่ากล่องอีเวนต์นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถ craft ได้นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบ War Zone ด้วยนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับ War Zone นะครับเราสามารถเช่าอาวุธได้ด้วยนะครับนี่จุดวาร์ปก็จะอยู่ตรงข้าง garage เลยนะครับนี่ทำการกดตัว E นะครับโอเคแล้วก็ทำการเข้าไปที่ War Zone นะครับอ่าโผล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วาร์ปมาอยู่ที่ตรงนี้เลยนี่ อ่าแล้วก็ส่วนจุดเช่าอาวุธนะครับก็ต้องพิมพ์ทับ shop หรือเปล่าวะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับก็พิมพ์ทับ shop ดูดิ อ่ะนี่เลยนะครับพิมพ์ทับ shop นะครับแล้วก็สามารถเช่าอาวุธได้นะครับแล้วก็มียานะครับมีปากหลามไม้กอล์ฟนะครับก็อย่างละหนึ่งร้อยบาทเลยนะคุณผู้ชม ส่วนจุดกลับนะครับก็อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับไปแล้วก็ทำการขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำการกดตัว E อ่ะแล้วก็กดออก อ่าก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ ไปครับเราก็ทำการเบิกรถกันดีกว่านะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นจุดเบิกรถนะครับเราก็ทำการกดตัว E เลยนะครับนี่แล้วก็เบิกมากันนะครับ นี่แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับเอ่อรถเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับหรือว่ารถเริ่มต้นผู้เล่นใหม่นะครับก็แจกเป็น R สามสิบสอง เลยนะครับนี่เป็นคันนี้เลยนะฮะนี่กดตัว B คาดเข็มขัดด้วยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับยังสามารถซื้อขายนะครับ ไอ ซี แล้วก็ โอ โอ ซี ได้อีกด้วยนะครับตามอิสระผู้เล่นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายรถแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับไปแล้วก็ทำการเข้าไปดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับในร้านค้านะครับนี่เปิดมาก็เป็นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับประมาณ สามพัน บาทเลยนะคันนี้นะครับมีมอไซค์นะครับรถแนวสปอร์ตนี่แล้วก็มีรถอ่าคลาสสิกรถซูเปอร์นะครับซุปเปอร์คาร์นะครับนี่ เดี๋ยวพี่ทำการซื้อคันนี้ดีกว่านะครับก็ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับนี่ครับก็ทำการกดเยสออกมาเลย นี่ได้มาแล้วนะครับโอ้โหอย่างสวยนะครับรถสกปรกมากเลยนะครับเดี๋ยวขอทำการทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้เราก็เหมือนใหม่แล้วนะครับได้เป็นสีม่วงมาซะด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสีรถละกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับกิจกรรมก็จะมีเอ่อชิงธงนะครับแล้วก็มีเก็บ airdrop แล้วก็มีพวกไตรกีฬาแล้วก็มีเอ่อพวกซ่อมไฟด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าสอนอตำรวจแล้วนะครับนี่ police station นั่นเองนะครับนี่ด้านหน้าก็จะมีป้อมยามด้วยนะครับแล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับก็ลง map สอนอใหม่นะครับนี่ด้านในก็จะตกแต่งสวยๆงามๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับโรงพยาบาลไปแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลกันไป let's go ตอนนี้เราก็มากันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีตู้ปลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็เอาไว้ใส่พวกนักโทษนะครับหรือว่าคนที่ทำกฎหมายนะครับต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะครับนี่ด้านในก็ถือว่าสวยงามเลยคุณผู้ชมนะครับนี่แต่ว่าด้านนอกก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆนะครับแล้วก็จะมีจุดวาร์ปนะครับไปโซนนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับจะมี เอ เอฟ เค นะครับด้วยกันสองแบบนะครับก็จะมี เอ เอฟ เค นะครับแบบยืนเฉยๆนะครับแล้วก็รอรับของนะครับแล้วก็จะมี เอ เอฟ เค นะครับแบบตกปลานะครับตกปลาน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าตรงจุดนี้เลยนะครับยืน เอ เอฟ เค นะครับแบบตกปลา โอเคแล้วก็ทำการกดตัว E แล้วก็วาร์ปไปที่ เอ เอฟ เค โซนกันคุณผู้ชม นี่แล้วก็วาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยอย่างสวยคุณผู้ชมดูดินะครับเย็ดเคโคตรน่ารักอ่ะนะฮะ แล้วก็ส่วนจุดกลับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงตรงนี้นะครับที่เดิมอ่านี่ โอเคแล้วก็ทำการกดตัว E แล้วก็กดออกนะครับ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่อู่ช่างของทางเซิร์ฟกันดีกว่านะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีตำรวจนะครับแล้วก็มีหมอแล้วก็มีช่างด้วยนะครับรับสมัครหน่วยงานนะครับจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับใครอยากเป็นผบตรอยากเป็นรองผบนะครับอยากเป็นหัวหน้าหมออยากเป็นช่างนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีสภาเมืองด้วยนะครับอ่าแล้วก็ใครที่สนใจอยากเป็นสภาเมืองนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเหมือนกันเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อู่ช่างแล้วนะครับนี่เป็นไง โอเคครับถ้าเกิดว่าเราจะแต่งรถนะครับก็ต้องให้ช่างแต่งเท่านั้นนะฮะตรงจุดนี้เลย แต่ว่าอ่าพี่มีเมนูแอดมินอยู่นี่หว่านะครับก็ทำการเอ่อแต่งรถดูนะครับอ่าแต่งได้นะครับก็เอ่อเปลี่ยนสีพอนะครับสีนี้ไม่สวยเลยนะครับไม่ชอบเลยทีเดียวนะครับสีม่วงนะครับโอ้โหสีอะไรดิวเนี่ยโอ้โหแสบตามากเลยนะครับ โอเคส่วนอ่าฝากระโปรงนะครับแล้วก็เอาเป็นสีอ่าสีขาวแล้วกันนะครับอาจจะได้แบบว่าไม่แสบตามากนะคุณผู้ชมนะครับนี่ฟ้าขาว โอเคก็ตามนี้เลยนะครับอุ้ยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อบ้านแก๊งใช่ไหมเนี่ยเย็ดเคบ้านแก๊งโคตรใหญ่คุณผู้ชมนี่สมนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับมีระบบบ้านแก๊งด้วยนะครับตรงจุดนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดเลี้ยงหมูแล้วนั่นเองนะครับนี่ทางด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเลี้ยงหมูนะครับส่วนเลี้ยงไก่นะครับก็จะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับนี่แล้วก็กด เอฟ สอง นะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ทำการกดใช้ที่หมูนะครับอ่าโผล่มาแล้วนะครับหมูน้อย <laughs> โอ้โห นี่เลยนะครับเป็นหมูป่าปะเนี่ยนี่ก็เป็นระบบเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับไป แล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของนั่นเองนะครับอย่างเช่นเราไปฟาร์มอาชีพนะครับอะไรมาเสร็จแล้วนะครับหรือว่าแปรรูปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำของนะครับที่เราไปเก็บมานะครับมาขายตรงนี้เลยนะครับนี่ก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับเนี่ยอย่างเช่นเราเปิดกาชานะครับได้เป็นน้ำแตงโมมาใช่ไหมแล้วก็สามารถขายได้นะครับนี่ก็ขายไปเลยนะครับประมาณห้าอันนี่แล้วก็ได้เงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่เลเบลกันดีกว่านะครับส่วนเลเบลซึบนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับโกดังสนามบินนะครับแล้วก็ส่วนภายในเมืองนะครับก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับก็จะมีจุดซ่อมไฟนะครับมีจุดขายยานะครับร้านเสื้อผ้าร้านตัดผมนะครับร้านขายหน้ากากนะครับแล้วก็ร้านอื่นๆทั่วไปนะครับก็หมดแล้วนะครับไปแล้วก็ไปที่เลเบลกันไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยด้านหน้าก็จะเขียนว่าเลเบลนั่นเองนะครับนี่เลเบลก็เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับไปแล้วก็ทำการลงจากรถเลยนะครับไปเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นตู้เซฟนะครับมีกดตัว E นะครับเพื่อการเปิดตู้เซฟแต่ว่าเราไม่มีกุญแจนะครับ แล้วก็ส่วนโต๊ะ craft นะครับนี่ก็เป็นโต๊ะ craft นะครับประชาชน โอเคนี่ก็จะเป็นกุญแจตู้เซฟนะครับมีบัตรขายยาแหวนแก๊งนะครับแล้วก็เหรียญอันนี้ก็จะเป็นบลูพินนะครับแล้วก็อาวุธนะครับตีติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อาวุธตีแล้วอ่าแล้วแต่ดวงนะครับแล้วก็มีรถเช่า ไอ ซี ด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้ล่ะนะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนี่แฟชั่นก็มีนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ล่ะมีอะไรไหมนะครับเอตรงนี้ตรงนี้ อ่ากดตัว E อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับอ๋ออ๋อ ก็นึกว่าอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นร้านค้าอะไรอ่ะ อันนี้เป็นร้านค้าเงินแดงนะครับก็ขายเครื่องทำบูปินด้วยนะครับประมาณ สองพัน นะครับก็เป็นเงินแดงนะครับในการซื้อ แล้วก็งานดำนะครับหรือว่างานผิดกฎหมายเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีจกปูนนะครับแล้วก็จกตู้น้ำแล้วก็ขายกัญชานะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนงานฟาร์มทั่วไปนะครับก็จะมีเก็บข้าวเก็บแตงโมเก็บกล้วยเก็บส้มนะครับเก็บสตรอเบอรี่นะครับเก็บหอยแล้วก็มีเก็บคริสตัลด้วยนะครับแล้วก็มีตัดไม้นะครับระบบงานเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นระบบ auto นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับทางด้านซ้ายเลยขับรถเหินขึ้นไปเลยนะครับโอ้ยรถกูพังเลยฮะ โอเคครับเราก็ทำการนำรถนะครับมาจอดไว้ดีก่อนนะครับจอดตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นงานเก็บไข่ไก่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไข่โคตรน่ารักดูดิคุณผู้ชมนะครับนี่พอเรานะครับเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับมันก็เก็บให้เลยนั่นเองนะครับไม่ต้องกดตัว E นะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นอ่าระบบเดินชนงานนะครับอ่าเฟี้ยวๆเลยคุณผู้ชม โอเคตอนนี้เราก็ได้เป็นไข่มาแล้วนะครับสี่อันก็เก็บได้สูงสุดประมาณห้าสิบอันเลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็คือจุดอะไรเนี่ย อ๋อเป็นระบบกดตัว E นะครับถ้าเกิดว่าเรากดตัว E นะครับก็เป็นการกด auto นะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมอันนี้คือพี่ไม่ได้กดคีย์บอร์ดหรือว่ากดเมาส์เลยนะครับมันก็เดินเก็บให้เองเลยนะครับโอ้ยแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำปวดขี้ในชีวิตจริงแล้วก็ไปขี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการกดตัว E มันก็เก็บให้เองเลยคุณผู้ชมนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราจะทำการยกเลิกนะครับก็กด X อ่ากด X หรือเปล่าวะหรือว่ากด E เอมันยกเลิกยังไงอ่ะ อ๋อกด X หรือไม่ก็กด E นี่แหละนะครับประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ไอเชี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ยหุ้ยอย่างสวยดูดิคุณผู้ชมนะครับอันนี้น่าจะเป็นบ้านส่วนตัวนะครับเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับเซิร์ฟนี้นะครับมีระบบบ้านส่วนตัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับนี่ก็ลองไปถามนายกดูนะครับโอ้โหมีหลายหลังเลยคุณผู้ชมนะครับอยู่ตรงติดชายหาดชายทะเลด้วยนะครับโอ้โหวิวอย่างสวยบอกเลย เป็นยังไงบ้างครับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่นะครับจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตอนนี้ทางเซิร์ฟฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยละกันนะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยเองนะครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก